สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ พี่โจ้นะคะ หนุ่มหน้ามนคนน่ารักนะคะ
ครับผม
แล้วก็
พร้อมด้วย
น้องเอิร์ธนะคะ ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่นะคะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะสวัสดีปี 2564 นะคะ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
วันนี้เป็นวันเริ่มต้นวันแรกเนาะของการทำงานของเราในปีใหม่นี้นะคะ
ครับผม
ปีงัว <laughs> ปีวัวทองนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ เดี๋ยวให้พี่เขาพูดบ้าง วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
คะ
ตั้งแต่ตัดผมมาใหม่รู้สึกว่าจะ
<laughs> เข้ากับหน้าหนูไหมพี่ ไม่เผื่อแบบ
เฮ้ยหนาไงอ่ะ
หรอ
เออ
ตัดผมใหม่ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เผื่อจะมีคนใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตเราบ้างนะคะ
เดี๋ยวจะมาถามหาคนใหม่ๆหรอหาร้านเคยให้เฮาให้มันได้ก่อน
<laughs> นี่แหละนะต้องมีใครสักคนมาตกหลุมพรางผมทรงนี้ก่อน
อ๋อพี่ ตกกับดัก
<laughs> นะคะ วันนี้เราสองคนอาหลานนะคะ จะมาอะไร
เฮ้ย พี่
อ๋อพี่แล้วก็น้องนะคะ
เออ ครับ
จะมารีวิว SK 125 SR นะคะคันนี้เป็นYY07
ครับผม ใช่ครับ คันนี้นำเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ ตอนนี้มาพร้อมๆกันกับ PC 120-8 นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งมาเหมือนกันนะครับ มาพร้อมกันนะครับสำหรับ 2คันนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราสองคนก็มาไม่พร้อมกันครับ
นะคะวันนี้พี่เขามาก่อนนะคะ หนูมาทีหลังนะคะ
ปุ้ยโปรโมทขนาดเนาะ
ใช่ค่ะนะคะ คันนี้ยังไม่ได้มีเจ้าของนะคะ ยังไม่มีคู่มั่นคู่หมายนะคะ
ใช่ครับ ยังโสดเหมือนคนขายครับ พูดถึงเฮ้า พูดถึงเราเรายังโสด
ทำงานไม่เป็นทีมเลย ทำงานไม่เป็นทีม
เอากันจังว่าเฮ้าโสดอย่างนี้ว่า
โอเค โอเค โอเค
เออ เข้าใจต้องการ
เข้าใจตรงกันตามนั้น
ไม่ต้องถาม
ตามนั้น นะคะ พอจะบอกค่าตัวคร่าวๆได้ไหมคะ
ตัวนี้ค่าตัวอยู่ที่2
พอจะบอก
ล้านนิดๆนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 2,940 ชั่วโมง
ว้าว
นะครับ ถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับ บางท่านก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมไม่ชั่วโมงมันน้อยจังนะครับ อันนี้เรายืนยันได้เลยนะครับ ว่าทางบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับ ไม่มีนโยบายกอไม้นะครับ มาหมื่นขายหมื่นพี่น้อง มาพันขายพันครับ
ใช่ค่ะ
เราซื้อค้าขายกันแบบตรงไปตรงมานะครับ มันจะได้คบกันยาวๆ
สบายใจทั้งคนซื้อและคนขายนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้องกันดีกว่านะคะ ว่าสมค่าตัว 2 ล้านหน่อยๆหรือเปล่านะคะราคาสมไหมเหมาะสมไหมเดี๋ยวกับกล้องก่อน
ครับผม
โอเค เริ่มเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเราสองคน เราสองคนท่าน ครับ วันนี้ก็ท่านจะมาพบกับคนหน้าตาดีอย่างกับผมนะครับ
ครับผม
แล้วก็ท่านจะได้พบกับคนหน้าตาไม่ดีอย่างน้องเอิร์ธนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ วันนี้จะพาพี่น้องๆมาดู เจ้า SK 125 นะครับขีด3หรือว่า Mark 10นะครับหรือว่าบ้านเราเอิ้นเทนหน่อยพี่น้องนะครับ ตัวนี้นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับ แท้ๆ100%นะครับ สินค้าของเรานำเข้าจากญี่ปุ่น อย่างเดียวครับ ไม่มีนำเข้าจากประเทศอื่นนะครับ
เพีย
มาเลไต้หวันนะครับ สิงคโปร์นะครับ
ไม่ชัดแน่เลย
เวียดนามนะครับ เราไม่ได้ทำนะครับ เรานำเข้าจากญี่ปุ่นแท้100%นะครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็มาพร้อมกับใบแท็ก นะครับ70 เซน
70 เซนนะคะ
นะครับ ตัวนี้
อันนี้เป็นแท็กเดิมเลยนะคะ
มา แท็กเดิมนะครับ อันนี้ยังหนาๆครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ดูนะครับ เราดูง่ายๆนะครับสำหรับช่วงล่างนะครับ ถ้าเกิดว่าโซ่หรือว่าตัวไหนดีไม่ดีนะครับ เราแค่ขยับตรงนี้นะครับ เนี่ยถ้าเกิดโซ่ไม่ดีมันจะ
เอาใหม่ขยับใหม่
ขยับได้ว่ามันแข็ง เนี่ย
<laughs>
นะครับ โซ่มันจะไม่เลื้อยนะครับ อันนี้เราพูดถึงว่าช่วงล่างโซ่จะไม่เลื้อย แล้วก็เราดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ เฟรมนะครับ การสึกหรอนะครับ อันนี้เราจะดูเรื่อง ช่วงล่างนะครับ นี่ระบบช่วงล่างก็จะเห็นไหมครับ อันนี้ก็ยังหนาๆอยู่ โอ้ผู้สาวไหนเนาะโทรมาเนาะ ขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ
เดี๋ยวขอ stop ไว้ stop ไว้
ครับ บางนาครับ ครับ
เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะโอเค
นะครับก็ช่วงล่างเมื่อกี้นะฮอดช่วงล่างมันวะ
ใช่ค่ะว่าดูยังไง
ครับระบบช่วงล่าง นะครับ ช่วงล่างนะครับ เราก็ต้องดูนะครับ การสึกหรอนะครับ ดูสันนะครับ แล้วก็ดูหน้าของลิงก์นะครับที่จะขาดไม่ได้ครับรถเดินมากเดินน้อยนะครับ อากาศล่างนะครับ อันนี้ก็ถือว่ายังดี ไม่ถือว่ายังดีอันนี้สวยเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ารถเดินเยอะนะครับ ตัวนี้จะหายไป นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะแผ่ออกมานะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็จะดูพวกเฟรมต่างๆนะครับ เฟรมยังเป็นทรงเดิมไหมนะครับ หรือเปล่านะครับ การสึกหรอพวกนี้หนาบางไหมนะครับ แล้วก็ล้อนำโผล่หรือเปล่านะโผล่นี่ก็คือจะยืดออกมา นี่ครับ ถ้าล้อนำมันโผล่ข้างในก็จะโผล่มาอย่างนี้ แต่นี่มันยังลึกเข้าไปเยอะอยู่นะครับ
ค่ะ
นี่3 นิ้วนะครับนี่ ก็ถือว่า
ปวด
สวยครับ
สุดยอดไปเลย
ช่วงล่างนะครับ แล้วก็มาดูทางด้านของฝั่งตัวขับเคลื่อนนะครับ หรือว่าเราเรียกว่าตัวเดิน นะครับ หรือว่าถ้าซับสร้างเรียกว่ามอเตอร์ขับเคลื่อนบือ
นี่นะคะ
อันนี้จำขึ้นมากนะครับเนี่ย
เบยสับช่างด้วยนะมีสับช่างด้วย
สมองอันหน่อยนิดของผม นะครับเห็นไหมครับการสึกหรอนะครับ อันนี้ก็ยังหนานะครับเห็นไหมครับ อันนี้บางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไม rim sprocket โกเบรุ่นใหม่ทำไมเป็นแบบ บาง เพราะรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ rim sprocket เขาจะคล้ายกับพวก D4 D5 นะครับ บางท่านที่เคยเล่นแท็กเตอร์ก็จะมองเห็นนะครับว่า สันมันจะไม่เยอะ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับโคมัสุโคมัสุเป็นโซ่อีกแบบหนึ่งครับ เป็นโซ่ที่ว่าเป็น ลิงหนานะครับก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้หน้ากว้างครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะหน่อยเดียวนะครับ แต่ตามแบบจริงๆอันนี้ยังไม่สึกนะครับ
ครับผม
อันนี้ยังไม่สึกเลย นะครับ ตัวเดินนะครับก็ยังใหม่เลยนะครับนี่ช่วงลงช่วงล่าง นะครับ อันนี้สำหรับช่วงล่างนะครับ บางท่านที่สงสัยมา เอ๊ะ ดีมีแต่รีวิวแต่ข้างทึงทำไมข้างล่างไม่รีวิวนะครับก็รีวิวให้ท่านดูนะครับก็จะดูอีกอย่างหนึ่งนะฮะพ่อแม่พี่น้องนะฮะที่ท่านนะฮะ
อ่าฮะ ขอถอยหลังสักครู่
ก็คือการสึกหรอของ
แผ่นแท็กเหรอ
แผ่น track นะครับแผ่น track ก็คือตรงนี้นะครับสึกน้อยสึกมากนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับอันนี้ยังหนาอยู่นะครับเห็นไหมเพราะว่ามันยังมีสันของ ความใหม่ของเขาอยู่นะครับ
จ้า
อันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ
จ้าอ้าย
แล้วเราก็จะมาเบิ่งนะครับการกระแทกนะครับรูตัวรถต่างๆนะครับ ว่าสีเดิมไหม นะครับตัวนี้เป็นสีเดิมนะครับคานส่วนใหญ่นะครับรถญี่ปุ่นเขาจะเก็บคานมา ครับจะพ่นสีคานมาครับพ่นแบบย่อยๆนะพี่น้อง นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าเก๋งจะไม่ค่อยพ่นกันนะครับถ้าเป็นรถมาจากญี่ปุ่นครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้ตูดนี่ก็ยังเป็นสีเดิมๆนะครับ เนี่ย อันนี้มาเดิมแต่อันนี้มีรอย เก็บสีมาแล้วนะครับสาดสีมาแผงบนนี่ก็ยังใหม่นะครับนี่ เราก็มาเปิดดู ข้างในนะครับนี่ เห็นไหมครับอันนี้คือเดิมๆนะครับ ไอ้ตัวนี้บางท่านอาจจะสงสัยนะครับอันนี้คือม่องวางไอ้กระบอกอัดนะครับม่องวางกระบอกอัดจระบี
อืม
นะครับอันนี้ก็จะใส่ม่องอัดจระบี
เป็นที่วางกระบอกอัดจาระบีนะคะ
นะครับ
ปังไปค่ะ
อันนี้ก็จะขาดไม่ได้เลยนะครับอันนี้คือกล้องแต่งสวยสำหรับน้องเอิร์ธนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เวลาน้องเอิร์ธเดินผ่านมาหรือว่าเวลาทำงานนะครับบางทีน้องเอิร์ธเขาจะหยอกล้อกันกับเพื่อนเขานะครับเขาก็จะมองผ่านกล้องมองหลังนะครับแต่ถ้าเป็น
<chuckles>
ภาษารถบรรทุกเขาจะเรียกว่ากล้องมอง
หมานะคะ ไม่เผื่อหนูเดินเล่นกับเพื่อนอย่างงี้ไม่ทันระวังพี่เขาก็จะได้มองกล้องผ่านมานะคะเดี๋ยวเหยียบหนูนะคะ
อ๋อ แล้วเขาก็จะสวิงมาแล้วเขาก็จะพูดคำว่า
<chuckles> โอ๊ยหมาอะไรอย่างงี้นะคะโอ๊ยหมาอะไรอย่างงี้
เหมือนไหม
<chuckles> อย่าง
ถ้ามาเท่านะยังอะไรมาอื่นยังก่อน
เจ๊ <chuckles> ซึ่งสี่บอกอายแล้วหนูก็จะรีบวิ่งไปเลยนะคะเพราะเดี๋ยวกลัวรถเหยียบนะคะ
ถ้าบีบแต่นี่บางทีเรายังไม่วิ่งเราต้องพูดคำว่า
อย่างเซบอก <chuckles> เซอะไรอย่างงี้นะคะ <chuckles>
นะครับอันนี้ก็จะเป็นเดิมๆนะครับอันนี้สติกเกอร์แต่ถ้าบางท่านนะครับที่ชอบในสีเดิมๆนะครับคันนี้ก็ถือว่า สวยสดงดงามนะครับ มาเรามาดูทางฝั่งทางด้าน ปั๊มนะครับ แผงเดิมๆนะครับก็ยังมีนะครับ
นี่นะคะ
แต่เวลาเราทำการตรวจเช็คเราต้องทำการเจาะแผงให้ท่านใหม่นะครับอันนี้ก็ยังเป็นเดิมๆให้พี่น้องดูปั๊มเฮลิกนะครับนี่ โอเบโก้นะครับระบบต่างๆนะครับระบบไส้กรองนะครับนี่นะครับยังมีใหม่อยู่เลยนะครับผม ระบบไส้กรองนะครับปั๊มนะครับยังมี mark ทุกตัวนะครับ ทั้งสายนะครับมี mark นะครับทุกตัวเลยนะครับนี่ ใหม่ๆนะครับนี่ดูช่วงล่างสนิมยังไม่มีครับพี่น้อง ใหม่กริบนะครับ อันนี้สวยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับ
ใช่ครับผม
รับรองนะฮะไม่ผิดหวังนะครับสำหรับ SK 125
SRYY07 ใช่ไหมจอร์จ
ใช่แล้ว
ใช่ไหมเดี๋ยวซาร่าขอดูปั๊มตรงนี้หน่อยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นปั๊มเดิมๆนะคะซาร่าขอบอกเลยว่ามันสุดยอดมากเลยจอร์จเพียงแค่คุณโทรมาภายใน10 นาทีนี้คุณจะได้รับของแถมเป็นเสื้อจากบางนาแทรคเตอร์และกระบอกอัจจรบีมันสุดยอดไปเลยจอร์จ
เอาโปรนี่ เอา
โปรโมชั่นวันนี้นะคะซื้อรถวันนี้แถมฟรีน้ำดื่มนะคะจากบางนาแทรคเตอร์นะคะ
โปร
<laughs> โปรดีไหมโปรแรงไหมจอร์จ
ลูกค้ามันก็สิว่าโอ้ยข่อยซื้อมากินเองเลย
<laughs>
นะครับวันนี้นะครับสำหรับ3คันแรกนะครับเราแถมฟรี ปั๊มน้ำ
น้ำมันอ๋อไม่เตรียมกันเลยไม่เตรียมกันเลยจอร์จ
เอาน้ำมันก่อนก็ได้
นี่นะคะสำหรับยอดจอง3คันแรกในปี 2564 นี้ยอดจองนะคะไม่จำเป็นว่าจะสมมติไฟแนนซ์ผ่านไม่ผ่านไม่รู้แต่ยอดจองนะคะ3คันแรก
ครับผม ครับผม
เราให้อะไรบ้างคะ
ก็น้ำมันเต็มถังนะครับ
นี่
เครื่องฉีดน้ำ นะครับ1เครื่องนะครับแล้วก็
ปั๊มน้ำ 1เครื่องนะคะ
ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ
ไม่คิดค่าจัดส่งไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรก็ตามนะคะ
ใช่ นะครับก็ถ้าอยู่อุดรหรือว่าไปทางขอนแก่นนะครับน้องเอิร์ธจะไปส่งท่านที่
โดยเฉพาะขอนแก่นนะคะ
ขอนแก่นเธอจะไปที่ไหนขอนแก่น
ไปเขาสวนกวาง
เธอไปทำอะไรเขาสวนกวาง
ไปกินไก่ย่าง <laughs> ไปกินไก่ย่าง
เฮ้ยเรามีลูกค้าอยู่ที่เขาสวนกวางเหรอ
มีหรือเปล่ามีอยู่นะ
มีเปล่า
มีอยู่
เรารู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่
<laughs> แซวเพื่อนไปสลาเพื่อนนารัก
เดี๋ยวว่าที่เพิ่นว่าแอร์เพิ่นเปิดแอร์บ่ค่อย อากาศหนาวเพิ่นว่าแอร์เย็นจัดนี่สงสัยต้องไปแล้ว
พี่ต้องไปซ่อมแอร์ให้พี่เขาเด้อ
นั่น
เข้าใจไหม
เห็นบ่ล่ะ
เราต้องไปบริการถึงที่เด้
โอ้ยบ่ได้หรอกถ้าเข้าไปเดี๋ยวเข้าส่งสร้างไปดีกว่าถ้าเข้าไปเดี๋ยวเธอสิไปน้ำพ่น
ขอไปกับสร้างได้บอ
บ่ได้อย่าแอวอย่าแอวน้องละ
<laughs>
นะครับก็
ต่อ
นะเอาต่อป่ะ
เอาพี่โจทำไมไม่เอาอันนี้ลงมา
เราจะ
ทำไมไม่เอา
ยกไว้ ให้คุณพีบ้าถาม
เอาเหรอขอโทษขอโทษจะให้บอถาม <laughs> เขาเลยสิรู้ว่าเป็นบ้า
นะครับ
อันนี้เป็นระบบภายในนะคะ
นะครับ
อันนี้เป็นระบบภายในนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นเบาะเดิมๆมาเลยนะคะ ภายในยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ
ครับ
หัวเราะอะไรเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชม นี่นะคะไปดูไมล์ชั่วโมงนะคะเอาคือประสาทไอ้โจ้ นี่นะคะ 2,940 ไม่จกตานะคะ ไมล์แท้ไมล์จริงนะคะ นี่นะคะเอามาตาเจ้าขึ้นมาบันที่นี่ เกือบงวย
มันภาษาไทยวรรณคำเสนอคำว่า
เกือบหงายหลังค่ะเมื่อกี้
โงย
โงยเป็นภาษาอีสานนะคะถ้าแปลเป็นไทยก็แปลว่าเกือบหงายหลังนะคะ
โอ้โหโงย หงายหลังหรือว่า
หงายปังงางนะคะ
พลาด มาครับ เดี๋ยวจะ โอ้ย
อ่าโอเคโอเค
กระยาสีซองขากร้าย
<laughs>
ไอ้เฮงตัดผมใหม่มากผมเฮงแปนอยู่
ว้าย
นะครับ เดี๋ยวจะ เปิดสวิตช์นะครับ เราจะมาดูกันนะครับ ระบบก็คล้ายๆกันกับ Mark 10 นะครับ นะครับสตาร์ทครับ แล้วก็ตัวนี้เราเปลี่ยนให้ท่านเป็นเมนูภาษาไทยแล้วนะครับ นะครับ เป็นเมนูภาษาไทยเรียบร้อย นะครับ อันนี้มีกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็โหมดต่างๆนะครับ โอ้มี3โหมดครับตัวนี้ ครับแล้วก็จะมี ตาเรายิงตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ไอขุดเจาะนะครับ แต่นี้ยังไม่มีโปรแกรมนะครับยังไม่มีโปรแกรม เนี่ยครับเขาจะบอกการหมุนเวียนนะครับ ครับแล้วก็จะมีระบบ auto ครับ ก็เหมือนกันครับ เหมือนเดิมไม่มีอะไร มี auto มีเต่ากระต่ายนะครับนี่ตัวนี้น้อยนี่ครับ นะครับลูกกระต่ายนะครับไม่มีอะไรครับ เต่ากระต่าย อันนี้ก็จะเป็นที่ ปัดน้ำฝนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดปุ่มสำหรับการ ปรับแต่งนะครับ ก็จะมีให้นะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็น คันเร่งนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี ไฟบนหัวเก๋งไฟส่องสว่างนะครับ พอเราอันนี้ก็จะทำมาคล้ายๆกันกับฮิตาชิแล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเปิดสวิตช์ไฟนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนบอกให้ น้องดูนะครับ นี่ครับสวิตช์ไฟตัวนี้นะครับ ถ้าเราเปิดสวิตช์ไฟปุ๊บนะครับ หน้าจอก็จะ ตัดแสงมาอยู่ในโหมดกลางคืนนะครับ นี่คอยดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะหรี่แสงมานะครับ เพื่อ ทนุถนอมสายตาของคนขับนะครับอันนี้เราเปิด ครับ อันนี้เดี๋ยวผมเร่งสุดไปเลยดีกว่านะครับ อันนี้เราอยู่ในโหมด High นะครับ แล้วเรามาดูอุปกรณ์นะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้ นะก็อย่างที่ผมบอกพี่น้องไปนะครับ คือเรายังไม่ได้ล้างหรือว่าขัดสะอาดนะครับนี่คือให้พี่ๆน้องได้ดู นะครับ ใน โหมดการเดินนะครับ โหมดต่างๆ
เดี๋ยวค่อยรับ โอ้
ก็เป็นระบบต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องแอร์ นะครับ นะครับ นี่ก็จะมี ที่ จุดบุหรี่นะครับหรือว่าไว้สำหรับการชาร์จแบตนะครับ ตัวนี้นะครับก็ใช้ได้2อย่าง นะครับ ระบบภายในนะครับออโต้ต่างๆวิทยุดังวะเนาะ รุ่นใหม่หน้าวิทยุน่าจะดังนะครับ โอ้ไม่มีเสาอากาศครับ เอ็นนะครับ สะดวกทุกอย่างใช้ได้ครับแอร์ ครับ อุณหภูมิต่ำเกินไปนะครับ ต้องตั้งไว้25นะครับ เบา ครับแอร์รุ่นนี้ต้องเปิดไปสักพักนะครับถึงจะทำงานมาแล้วนะครับมันจะไม่เหมือนระบบอนาล็อกนะครับไม่ใช่ว่าจะเปิดปุ๊บทำงานปั๊บเลยไม่ใช่ นะครับ นี่ อุปกรณ์ต่างๆก็ยังสมบูรณ์ครับมี ลำโพงนะครับ2ตัวนะครับสเตอริโอมั่ง นะครับอันนี้ก็จะมี ป้าย แผ่นนะครับ serial นะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับให้ท่านดูนะครับจะมีปีบอกนะครับปีผลิตมีอะไรพวกนี้ นะครับ โอเคนะครับ โอ้ไข่นอก ครับ
โทรศัพท์ดังดีอีหลีอ่ะ
นะครับก็เดี๋ยว เราจะมาลองระบบให้พี่ๆน้องดูกันนะครับนี่เราเปิดไฟแล้ว อ่ะเปิด เอารอนะจ๊ะ
ปิดประตูเข้าไปแล้วก็ ติดฟิล์มให้หนาๆหล่อเลย
คือว่าจังสัน
อันนี้จะลองระบบบ่
ครับผมท่านพี่เดี๋ยวน้องโทรกลับเด้อน้องเดี๋ยวน้องโทรกลับพอดีน้องถ่ายวิดีโออยู่แป๊บนึง ครับผม นะครับก็ อันนี้เราอยู่ในโหมด High นะครับ ถึงใส่รหัส นะครับโหมด High นะครับเดี๋ยวจะลองระบบให้พี่น้องดู อันนี้ครับ เพนน้อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เดิน โอ้ รถโซ่มันแห้งนะครับ หรือว่าอาจจะตึงขึ้นไป นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองระบบออโต้กันก่อน ว่าระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ไหมนะครับ ครับยกครับ เมื่อกี้ครับ อาร์มครับ สวิงครับ โอ้นิ่ม อันนี้มีโหมดประหยัดนะครับ มีโหมด Eco นะครับ ว่าประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้จะ ทำออกมาคล้ายๆกันกับCat นะครับ มีโหมด Eco นะครับ หรือว่าโหมดประหยัดนี่เองนะครับ ก็คือ เวลาทำงานนิ่มๆนะครับ ระบบเครื่องยนต์จะ เร่งแค่ 80% นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ อันนี้คืออยู่ในโหมด auto นะครับ อันนี้คือเราเร่งอยู่แค่ 80 แต่เวลาขุดดินหนักปุ๊บมันจะ เร่งขึ้นมาเองเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ พอมันเร่งเปิดมาเป็นแบบนี้ปุ๊บระบบ Eco ก็จะหายไป หลังจากนี้มันก็ ระบบนี้จะพบในฮิตาชินะครับตระกูล ZX ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ZX-1 ZX-3 นะครับของญี่ปุ่น แต่ ZX-5 นะครับ ยังไม่มั่นใจนะครับว่า เป็นระบบแบบไหนนะครับ แต่นิ่มเร็ว อันนี้คือตามมือนะครับ นะครับ แต่ถ้า คนที่ว่าซอยคล่องครับ อันนี้มันจะเร็วตามมือนะครับ ถ้าเราแตะ control สองอันพร้อมกันนะครับ มันจะเร็วนะครับ สวิงยิ่งแล้วนะครับ นะครับ สวิง นี่ เอาพอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับ เจ้า SK 125นะครับ เดี๋ยววางลง
เป็นไงบ้างคะ สุดยอดไปเลย
แบบนิ่ม
สุดยอดไปเลยนะคะ
ใช่นะครับสำหรับ คันนี้นะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับ 0506 ตัวนี้จะได้เปรียบมาเรื่องของระบบ ประหยัดน้ำมันนะครับ หรือว่าระบบ Eco นะครับ ก็พูดง่ายๆในระบบการประหยัดน้ำมันของเขานะครับ ก็จะคล้ายๆกับฮิตาชินะครับ คือเวลาเราเจอดินนิ่มนะครับ หรือเหมือนที่เราลองลมเมื่อกี้นะครับ เครื่องก็จะเร่งอยู่ประมาณ 90 80 ถึง 90 แต่เวลาเจออัดหนักนะครับ ระบบเครื่องจะเร่งขึ้นมาประมาณเต็มร้อยนะครับ สังเกตได้จะดังวื้อว้าวื้อว้านะครับ บางท่านที่ใช้โกเบ รุ่น YV06 ลงมานะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ถือว่าระบบการทำงานระบบการประหยัดน้ำมันสมบูรณ์มากนะครับสำหรับคันนี้ใครได้ไปพี่น้อง ผมมีผิดหวังนะครับสำหรับตัวนี้ ค่า ตัวน้องเขานะครับค่าสินสอดพี่น้องอยู่ที่ 2 ล้านนิดๆนะครับ2
อยู่ประมาณ นะคะ
ล้านนิดๆนะครับ
สมค่าตัวแน่นอนนะคะ เอาน้องไปแล้ว
กับสภาพนี้นะครับ
นะคะ 40 ชั่วโมง
2,940 ชั่วโมงนะครับ ถือว่าเหมือนรถใหม่มากนะครับ ก็ สำหรับนะครับท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถขุดนำเข้าแท้นะครับ จากญี่ปุ่น นะครับ 100% นะครับ
ครับ
พร้อมงานบริการหลังการขายนะพร้อมการตรวจเช็คสภาพต่างๆ ก่อนถึงมือท่านนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามหาเราได้นะครับ ตามเบอร์โทร
ใช่ค่ะ 082 ค่ะ 919 3748 นะคะ
ครับ
และ 085 840 0788 นะคะ
นะครับ ก็มีให้ท่านเลือก 2 เบอร์นะครับ ท่านจะโทรหาคนหน้าตาดีอย่างกับผม หรือว่าจะโทรหาคนหน้าตาขี้เหร่เหมือนน้องเอิร์ธก็โทรได้นะครับ เบอร์น้องเอิร์ธจะเป็นเบอร์
082 ค่ะ
082 นะครับ ส่วนเบอร์ หนุ่มโจ้ บ่าวน้ำมนต์นะครับ จะเป็นเบอร์ 085 นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามหาท่าน ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมโจ้และก็น้องเอิร์ธนะครับ ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ
นะคะ ลาไปก่อน
เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้ากับเจ้า PC 120 รุ่น 8 นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้
ค่ะ
ผมโจ้ก็ต้องกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายได้ไหมล่ะ
บ๊ายบาย
สโลแกนเดิมได้ไหม